ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวหมู่บ้านโคกสำโรงกันนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูสถานที่ต่างๆ ที่อยู่ในหมู่บ้านเรานะคะ ไปกันเลย ไม่ทัน
มากัดเรา
คือศาลากลางหมู่บ้านของหมู่บ้านแล้วค่ะ แล้วก็จะมีตู้กดน้ำด้วยนะคะ ไว้ใช้สำหรับคนมีตังค์นะคะ ไม่มีตังค์กดไม่ได้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นศาลของหมู่บ้านนะคะ เป็นศาลที่ ทุกคนเขาก็จะมากราบไหว้บูชากันนะคะ ไปรีวิววัดต่อนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราก็ต้องเดินเอานะคะ เพราะว่าดีเราไม่มีรถค่ะ ค่ะ ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวของหมู่บ้านเรานะคะนี่ค่ะแม่ค้า ค่ะ แล้วก็คือวัดที่หมู่บ้านเรานะคะ เราไม่กล้าเข้าไปแล้วนะคะพอดีว่าหมามันเยอะมันจะกัดเราค่ะ ไปกันต่อ โอ้ย
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำของวัดนะคะ เอาไว้ให้ทุกคนไว้ลอยกระทง แล้วก็บางทีก็ มีเปิดให้จับปลาบ้างค่ะ แต่ถ้าจะมาจับเอาสุ่มสี่สุ่มห้าระวังบาปนะคะ ถ้าเขาไม่อนุญาต
ถ่ายวนกลับอีกนี่ถ่ายแค่รอบเดียวของมาเถอะ และนี่ก็คือโรงเรียนบ้านโคกสำโรงนะคะ ทางเข้าไปคือทางนี้เลยค่ะ มีหมาจ้องจะกัดเรานะคะ พอดีว่าทางนี้ไม่เคยเดินมาค่ะ มันเลยจะกัดเรานะคะ พอดีว่าเป็นคนแปลกหน้าแปลกตา นี่ก็เป็นร้านค้าอีกหนึ่งที่นะคะ ที่อยู่ในหมู่บ้านเราพอดีว่าหมู่บ้านเรามีร้านค้าเยอะค่ะอ้อแต่วันนี้เขาปิด นี่ก็จะเป็นซอยลัดนะคะ พอดีว่ามีทางลัดเยอะค่ะ นี่ก็จะเป็นซอยลัดนะคะ เพื่อจะไปตรงไปอีก ทางที่หมู่บ้านคนอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ คือเป็นบ้านคนนะคะ บ้านคนค่ะไม่ใช่หมู่บ้าน นี่ค่ะ มีมะละกอด้วยนะคะ มีต้นกล้วยด้วยค่ะนี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์สุดๆเลยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะพาทุกคนเดินไปนะคะ เดินไปตามทางที่เขาขีดไว้ เดินไปเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นลานไว้ให้แบบเยาวชนมาเตะบอลได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านภายในนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีทางเดินตรงไปอีกค่ะ
หมู่บ้านของเราก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ